สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จะพามาเก็บผักในสวนค่ะ มากับน้องเชอรีนกับคุณน้าสาวน้านัทนะคะ มาจากประเทศนอร์เวย์นะของน้องเอ๋เองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แล้วก็จะเดินเก็บผักวันนี้เราจะไปทำกับข้าวกันนะคะน้องเอ๋จะแกงหน่อไม้ พี่ๆขาแกงหน่อไม้เนี่ยหน่อไม้ก็เป็นของในสวนนะคะ แล้วก็ตัว ผักชะอมนะคะ ใส่ผักชะอมด้วย ก็เก็บจากในสวนเนี่ยแหละค่ะในสวนของน้องเอ๋เนี่ยจะปลูกชะอมเยอะมาก เป็น บริเวณระหว่างร่องเนี่ยเราก็จะไม่ให้ว่างเลย เห็นไหมคะ จะมีมะละกอ มีทุเรียนมีอินทผลัมแล้วก็ ช่องว่างเนี่ยค่ะ ช่องว่างเนี่ยเราก็จะใส่เป็นพืชผักสวนครัวนะคะ เพื่อเป็นการใช้ พื้นที่ให้เกิดประโยชน์นะคะ เดินตามมาเลยนี่ค่ะที่ว่างๆเนี่ยเราก็จะใส่ชะอม ว้าวยอดสวยๆทั้งนั้นเลย ยอดสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ในสวนของน้องเอ๋นะคะ ปลูกผักสวนครัว ปลูกผัก ปลูกผลไม้แบบเป็นสวนผสมนะคะ ที่ดินตรงเนี้ย ทั้งหมด6 ไร่ คนนี้ ยกให้ <laughs> ต้องขอบคุณกูนะที่ยกที่ดินให้ทำได้เนรมิตที่ดินให้ได้สวยงามด้วยนะคะ น้องจ๋าน้องระวังชะอมหนามมันเยอะ หนามมันเยอะอย่าเข้าใกล้นะ นี่ค่ะ เดินตามมาเลย เจ้าของที่ดินที่แท้จริงนะคะ ก็ยกที่ดินให้น้องเอ๋ทำเป็นเกษตรนะคะ ก็ทำแบบผสมผสานทำให้ มีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีพืชผักผลไม้รวมทั้งปลาเยอะแยะเลย เอาไว้เลี้ยงคนในครอบครัวนะคะ ตั้งแต่ทำมาก็ถือว่า โอเคเลยนะ ผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ เต็มไปหมดเลย ทุกคนที่มาครอบครัวเวลาเข้าสวนเนี่ย เวลาทุกคนเข้ามาในสวนเนี่ยก็จะได้ ทานอาหารอร่อยๆนะคะ มีผักมีผลไม้กินกันตลอดปีตลอดชาติ เก็บชะอมนี่ก็ต้องระวังนิดนึง <laughs> ใส่ถุงมือมาเลย ว้าว โอ้เยอะมากเลย
ลีนเดินระวังระวังนะลูก
ระวังนะลูกเดินตามกันมา ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่โซนนู้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักชนิดต่อไป ผักชนิดนี้นะคะ รสชาติเป็นเอกลักษณ์มีความอร่อย และหายาก แล้วตอนนี้คนเริ่มปลูกน้อยแล้วด้วย แล้วถ้าใครได้กินจะต้องติดใจ แต่ก่อนจะพาไปเก็บผักจะพามาดูบรรยากาศข้างสวนนะคะ ก็จะเป็น สระขนาดใหญ่ นะคะ บรรยากาศดีมากเลยข้างหลังก็เป็นภูเขา แล้วก็วนมาทางนี้ <laughs> เก็บผักข้างบ้าน ผักชนิดนี้หลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักแต่หลาย ๆ ท่านไม่รู้จักแน่นอน เรียกว่า ผักกาดหญ้าหรือ ผักปู่ย่ามีหลายชื่อนะคะ แต่น้องเอ๋จะเรียกผักกาดหญ้าแล้วยอดแบบอวบๆเลยอ่ะ อู้ยยอดกำลังอวบๆเลยค่ะ มันมีหนามเหมือนชะอมแหละ เนี่ย มีหนามเหมือนชะอมเวลาเก็บก็ต้องระวังนะคะ หากินยากแล้ว ในสวนของหน่อยก็มีนะคะ เนี่ยโอ้ย
ไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ใช่ยอดอวบๆเลย อร่อยนะคะ
เอาจริงเกิดได้ใหญ่มาเพิ่งจะเห็นนี่แหละ
<laughs> ผักกาดหญ้า
ผักกาดหญ้าโอ้โหไปเห็นในป่าก็เมินเฉย
ใช่ หอม หอมค่ะกินกับลาบกินกับ
เหรอ กินกับลาบกับแกงหน่อไม้เนี่ยเพิ่งเคยเห็นนะคะเกิดมาได้ใหญ่มาเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นว่าผักกาดหญ้าเป็น
น้ำพริก กับน้ำพริก <laughs>
หน้าตาเป็นอย่างนี้
ก็นี่เด้
<laughs>
ฉันไม่เชื่อไหมฉันน่ะเคยกินแค่ทีสองทีแล้วที่นี่หาซื้อไม่ได้ หาซื้อไม่ได้เลยพูดภาษา
เออ มันอร่อยใช่ไหม
พูดภาษาโคราชก็ได้กับ
เออมันอร่อยเนาะ
พี่ๆทางบ้าน
เดี๋ยวจะวันนี้จะได้ชิมกันค่ะ
อย่างนี้แหละจะได้กินแล้วค่ะ
อ่า
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็เพิ่งได้เคยกินแค่ครั้งสองครั้งเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึงผักกาดหญ้านะคิดถึงมากเลยแบบว่าเราเคยกินเราหาไม่ได้เลยเราจะทำยังไงดีว่าเราอยากกินว่ะมันหาซื้อไม่มี
อ๋อ จะได้กินกัน อืม ใช่
ตลาดนี่หาซื้อไม่มีเลย
เราต้องนี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่เราได้พันธุ์มาปลูก
ก็เลยเอามาปลูกเอง ใช่
แล้วได้ ชิมรสชาติของผักกาดหญ้าเนี่ยเพิ่งเคยเห็นจริง
เราก็ได้อนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลังได้รู้จักด้วยเพราะว่าผักอะแต่ละอย่างมันมีสรรพคุณมันมีประโยชน์ไง
ๆอืม ใช่
นี่ไงแล้วก็เนี่ยค่ะ
กระเจี๊ยบ
ดงกระเจี๊ยบนี่มีผักกาดหญ้าแล้วก็ปลูกกระเจี๊ยบเรียงไปนะที่ข้างบ้านเนี่ยค่ะ คุณแม่น้องเอ๋นะเขาจะไม่ปล่อยให้ที่ว่างเลยตรงไหนที่ใส่ได้ก็ใส่เว้นไว้แต่ทางเดิน ตรงไหนที่ใส่อะไรได้เขาก็ใส่หมดเลยผักกาดหญ้านะคะหรือผักกู่หญ้า ท่านไหนที่ชอบทานผักนะ น้องเอ๋แนะนำนะคะปลูกครั้งเดียวกินได้ตลอดชีวิต เดี๋ยวเราจะไปเก็บอย่างอื่นต่อ ค่ะมาต่อกันที่มุมนี้นะคะนี่คือแปลงผักบุ้งแก้ว โอ้ย มาดูใกล้ๆแล้ว พ่อมาดูใกล้ๆแล้ว โอ้ใหญ่มาก
ผักบุ้งจีนใช่ไหม
อุดมสมบูรณ์มากเนาะ
ใหญ่อวบอันนี้คือผักบุ้งแก้ว
อ๋อเหรอ
เป็นผักบุ้งที่มีความแข็งแรงมี คุณค่าทางสารอาหารสูงแล้วมันไม่ได้แบบว่าปลูกทีเดียวแล้วถอนเหมือนผักบุ้งจีนนะปลูกทีเดียวแล้วเก็บได้นานนี่นี่นี่ดูมันเลื้อยออกมานี่นี่ นี่โอ้ยอย่างอวบเลยดู โอ้ย ตาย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  พัดผักบุ้งวันนี้ วันนี้พัดผักบุ้งพัดแบบ ไฟแรงๆกรอบๆเลยเนาะ
เรา เดี๋ยวเก็บแกงเทโพสักหม้อหนึ่ง้
โอ ย
อือหือ
น่ากินไหม
อวบอู
น่ากินไหมทุกคน อวบๆเลยนะเห็นใหญ่ๆอย่างนี้ไม่แก่นะคะ
เนี่ยนอร์เวย์เนี่ยประมาณ5ต้นเนี่ย ราคาตกประมาณเกือบ250 บาท
โอ้ตายตายตายใจขาดตายแน่นอนถ้าไม่ได้
ใช่
ไปอยู่ ฉันไปอยู่ไม่ได้แน่ๆเลย ใจจะขาด ถ้าไม่ได้กินของชอบเนี่ย
อืม
ผักพื้นบ้านเนี่ย
เนี่ยไอ้แค่กำแค่นั้นน่ะ200กว่า
โอ้ตายตายเนี่ยพี่ๆเนี่ยหนูเดินเก็บแค่แป๊บเดียวเนี่ยหนูได้ถาดผักบุ้งเป็นจานแล้ว ผักบุ้งแก้วพี่ๆท่านไหนชอบกินผักน้องเอ๋ขอแนะนำนะคะ ผักบุ้งแก้วเป็นอีกหนึ่งชนิดที่น่าปลูกปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยเก็บได้เป็นปีๆหลายปีด้วย
อะไรเนี่ย
เก็บได้หลายปีด้วยเนี่ย มันแข็งแรงมันไม่เหมือนผักบุ้งชนิดอื่น แล้วก็ มีความกรอบรสชาติไม่ได้จืดเหมือนผักบุ้งจีนนะ อ่ะผักบุ้งแก้ว โอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บอย่างอื่นต่อค่ะ เก็บผักปังต่อค่ะ วันนี้มีแกงหน่อไม้ แล้วก็มีน้ำพริกผักแพรวนะคะ จะเก็บผักปังไปลวกกินกับน้ำพริก อันนี้ก็โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยพี่ๆดูนะ นี่คือต้นอินทผลัมระหว่างต้นอินทผลัมพื้นที่ว่างๆเนี่ยเราจะใส่ พืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ในสวนของน้องเอ๋นะคะ ก็จะเน้นเป็นพืชผักสวนครัวอายุยืนนะคะ อย่างผักปังเนี่ยปลูกครั้งเดียวแล้วก็เก็บได้นานมากๆเลยอะนานมากเลยแล้วดูนะ อวบมากเลยมาดูใกล้ๆนี่ มาดูค่ะหูยอย่างอวบเลยดูดิลวกกินกับน้ำพริกพี่ๆผักปังนะคะ ผักที่แบบมีความลื่นอ่ะทุกชนิดเลยนะคะสรรพคุณของผักที่ลื่นๆเนี่ยจะช่วยล้างลำไส้ฆ่าพยาธินะคะ นอกจากจะแข็งแรงแล้วปลูกง่ายแล้ว แล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยดูนี่มาดูนี่
อืมอืม
อ่ะ
โอ้โห
ใส่ตะกร้าก่อนหู
เต็มตะกร้าแล้ว
เต็มตะกร้าแล้วนี่เก็บของในสวนอย่างเดียวเลยพ่อขามาดูใกล้ๆแล้ว นี่ อวบมากดู
โอ้โหอวบตามคนปลูกเลย
โอ้ย
<laughs>
ได้แล้ว โอ้ดูดิ ใหญ่จริงๆนี่คุณแม่น้องเอ๋นะ
เออ สองคนนี้ไม่ได้ปลูกนะคะเพราะว่ายังหอมอยู่
คนปลูกอวบกว่านี้ <laughs>
เนี่ยคุณแม่น้องเอ๋นะเขาก็จะเก็บผักไปขายทุกวันมีผักงอกอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวัน ค่ะ ไปเก็บพริกกันต่อไป มาค่ะ มาเก็บพริกกันต่อเร็ว ตำน้ำพริกค่ะ วัตถุดิบในสวนทั้งหมดแล้วพริกคือ โอ้โหเผ็ดมากแล้วเม็ดคือใหญ่มากอวบๆทั้งนั้นเลย
พริกกะเหรี่ยง
นี่ จะบอกว่าในสวนเรานี่ปลูกพริกไว้ทุกซอกทุกมุมค่ะเพราะว่าบ้านน้องเอกกินเผ็ด
พี่หนูกะเหรี่ยง
พริกขี้หนูกะเหรี่ยงนะดูนี่ดูนี่ มาดูใกล้ๆเลย ถั่วพู เอาไปกินกับน้ำพริกไหมยาย
เอาไปเอาไป
ไปกินกับน้ำพริกเอาเก็บเลย เออ
โอ้ตัวผู้
เออ
โอ้นี่ไงโอ้โห้
โอ ย
ตายแล้ว
ดูดิ
ดู
อุ้ยเลิศ
ใช่โอ้โหวันนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วย พืชผักในสวนครัว
จ้าปลูกเองทุกอย่าง
เองทุกอย่างนะคะปลอด
เนี่ยดู
สารพิษ กินได้แบบ
ค่ะ
พริกกะเหรี่ยงนะ
สบายใจเลยค่ะ
เออพริกขี้หนูกะเหรี่ยง
เนี่ย หอมมาก
เนี่ย ตอนแรกอ่ะ เราปลูกผักเป็นครั้งผักเป็นฟักเป็นแฟงเป็นแตงกวานะคะ แล้วมันหมดรุ่นไปแล้ว อันนี้มันหมดรุ่นไปแล้ว แล้วก็เหลือถั่วพูแล้วเดี๋ยวเราก็จะปลูกใหม่ ว่า
ไม่หรอก
จะเอาองุ่น
จะเอา องุ่นมาปลูกแล้วค่ะ
ว่าจะเอาองุ่นมาใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกันค่ะ
โอเคค่ะ